สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ ผมคนที่ผ่านทางมานั่นเองนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้มา spoil Cardfight Vanguard will Dress ตอนที่ สิบ กันแล้วนะครับ เป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า ไป เริ่มมากับตอนที่น้องอุระระเขาเหมือนกับว่ามันเป็นทุ่งที่เลียนอนโผล่มาตอนแรกนะครับผม แล้วอุระระเนี่ยกำลังเป่าฟลุตอยู่ ก็คือ เหมือนกับว่าเป็นพลังสมาธิที่เขาเป่าอยู่คนเดียว แต่พอเป่าเสร็จก็เห็นว่าเออ จริงๆตัวอุระระเนี่ยอยู่ในห้องเก็บของ ก็คือใช้จินตนาการของตัวน้องอุระระเองเนี่ยพาน้องไปอยู่ที่นั่น แต่ว่ารู้ตัวอีกทีก็คือไม่มีใครแล้ว น้องอุระระที่รู้สึกแบบว่าพลังสมาธิตัวเองเนี่ยมันอยู่คนเดียวมันเลยรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเนี่ยมันมันเหงา มันโดดเดี่ยวอะไรประมาณนี้ กลัวว่าถ้าเกิดแพ้เนี่ยเพื่อนๆก็จะ เอ่อไม่สนใจน้องเขากลัวแบบนั้น แล้วก็ เขาก็ไปปรึกษากับน้องมิเลนะ น้องมิเลก็บอกว่าให้ลองทำงี้ ปิดหู ก็คือเวลาเราปิดหูตัวเองเนี่ย เหมือนกับว่ามันรับโสตประสาทเนี่ย มันจะรับเสียงแบบ เอ่อ มันจะเงี่ยหูฟังได้ดีขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณเนี้ย คือน้องมิเลแกตาบอดไง แล้วได้ เอ่อ น้องแกน่าจะแบบว่าหู น่าจะเพิ่มอะไรมาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ก็เดา เดาได้ประมาณนี้ก่อนเริ่มแข่งเนี่ย ก็จะเป็นตัดไปที่ เอ่อ ฮิโรกิที่เป็นลูกของคุณพ่อคิริชิมะมอนโดนะ ประมาณว่าเออ ไม่ต้องเกรงนะคุณพ่อ เจอ top pro อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเมกุมิที่อยู่ข้างนอกอาริยาเกะอารีนาที่กำลังดูแม่น้ำอยู่ มันคล้ายๆกับไอ้ภาคสไตล์เลยนะที่โทโกฮะได้แพ้ลินแล้วไปอยู่ที่ ที่นั่นนะคล้ายๆกันนะครับผม แล้วก็ เอ่อ มิจิรุที่ กำลังแบบเขารู้สึกแบบปวดหัวเดินโซเซอยู่ จนพนักงานคนหนึ่งเข้ามาถามว่าเออคุณมิจิรุเป็นอะไรไหมมิจิรุบอกไม่เป็นไรหรอกมันก็เป็นอย่างนี้แหละ พนักงานก็ไม่ได้สนใจอะไรมากครับ ได้เดินออกไป มิจิรุก็ เหมือนกันว่าเข้าไปในห้องรับรอง fighter นะครับ ตัดมาที่สนามก็คืออ่าคุณแม่กับพี่สาวของยูยุเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยมาเชียร์กันตามที่พูดเอาไว้ ตอนที่แล้วเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มกันแข่งเอ่ออุเอ่ออุระระปะทะยูยุนะครับ คือศึกเนี้ยแรกๆต้นเกมเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากนะ แต่ว่าตอนที่อุระระแก ride เนี่ยคือยูยุอ่ะรู้อยู่แล้วว่า deck อุระระมันแห่อุรุรุเอ่อ <laughs> รู้ว่าอุระระแห่ยูยุก็เลยแห่คืนไปนะครับ ก็คือผัดกันแห่นั่นแหละ แล้วมันจะมีการ์ดใบหนึ่งของอุระระน่ะที่เล่นกับ เล่นกับสายอะไรก็ได้ที่เป็นเกรดหนึ่งที่เขา boost ห้าพันแล้วบอกว่าเมื่อ boost vanguard เนี่ยเขาจะเอ่อเด้งตัวใน rear guard คู่ต่อสู้เนี่ยเข้า guardian นั่นแหละครับ ใบนั้นนี่คือเก่งมากนะ คือยูยูน่ะโอเวอร์เดทก็โดนดึงโอเวอร์เดทก็โดนดึงแวลีน่านะโดนดึงตลอดจนกระทั่ง มันจะมีอยู่ช่วงตอนประมาณเกือบท้ายเกม ตอนนี้เป็นตอนที่รู้สึกว่า Vanguard เนี่ยยื้อที่สุดเท่าที่ผมเห็นมาในทัวร์นาเมนต์ Deluxe แล้วล่ะครับ ก็คืออุลาลาเนี่ยเอาอัพบีดดราก้อนโจมตีไปแล้ว เอ่อยูยุเนี่ยมีบลิสเวลิน่าก็คือมันเป็นบลิสเวลิน่าที่เขาลงมาแล้วป้องกันได้ไอ้การ์ดเอ่อใหม่ในศูนย์หกอะครับที่มันออกมาจากกาโลเวลิน่าและบราวเวลิน่าอันนี้บลิสเวลิน่าที่เขาจะแบบว่าป้องกันแล้ว shield เขาจะบวกแล้วเขาเนี่ยจะไม่ถูกเลือกจาก skill ด้วยก็คือสมมติอุลาระดึงมาไอไอตัวนี้บอกติด resist ครับไม่ไม่โดนดึงไม่โดน retire อะไรเงี้ย คือแบบสุดยอดเลยแล้วพอกันอุลาระได้เนี่ยคืออุลาระที่อยู่ในพลังสมาธิของตัวเองเนี่ยยังเหมือนกับว่าไม่ยอมฟังเสียงของยูยุดาวเคลมมันก็เลยเปลี่ยนไปแบบเป็นทางแบบยุโรปของไอยเป็นทางเอ่อของเรียนนอนบ้างตัดมาที่ดากอนเอ็มพายบ้างจนกระทั่งอุลาระเนี่ยยอมรับก็เห็นเห็นเหมือนที่ยูยุเห็นยูยุบอกในที่สุดก็ยอมมองมาสักทีเพราะตอนที่อุลาระเล่นเนี่ยอุลาระเนี่ยมองแต่บอร์ดครับไม่ได้มองหน้าของยูยุเลยแต่พอเริ่มเข้าใจยูยุก็เสียงเริ่มประสานกันเริ่มเข้าใจว่าเออมันจะต้องบรรเลงไปด้วยกันนะแวนการ์ดมันตบมือข้างเดียวไม่ได้อยู่แล้วครับกลายเป็นว่าพออุลาระเข้าใจเนี่ยก็เริ่มเล่นกันสนุกขึ้นโอ้โหแบบว่าตีกันนึกว่าแบบจะชนะแล้วอันนี้ก็จะชนะแล้วยูยูได้ไปอุลาระ ออก over trigger ยูยูก็ตีไม่เข้าอีกพอ turn อุลาระตีไปนึกว่าจะชนะยูยูก็ป้องกันได้อีกและในตอนที่เป็น turn สุดท้ายของอุลาระเนี่ยอุลาระไปได้เอ่อ triple drive แล้วมันเกลือสนิทเลยครับเพราะว่า deck น้องก็จะหมดแล้ว ยูยูก็เลยตีคืนไปครับอุลาระกันไม่พอจนทำให้อุลาระแพ้ไปทำให้ยูยูเนี่ยเข้ารอบครับ และต่อจากนั้นเนี่ยเป็นศึกตัดก็คือเอ่อมิจิรุปะทะ คิริชิมะมอนโดก็ชนะมอนโดไป อ่าแล้วก็มิเลปะทะไลกะไลกะก็ชนะมิเลไปแต่ว่าไลกะเนี่ยเขาได้พูดคำหนึ่งใส่มิเลว่า เอ่อในหมู่ counter fighter เนี่ยจะมีคนแบบคุณอยู่ผมจะจำไว้มิเลก็ยิ้มนะครับก็น่าจะประมาณว่ามิเลเนี่ยสามารถเป็น front fighter ได้แต่ว่าด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นเขาเอ่อตาบอดคือจะเป็น front แบบมืออาชีพก็คงไม่ได้เนาะเพราะว่าสติกเกอร์ที่ติดบน sleeve เนี่ยผมว่าบางรายการเขาคงไม่โอเคอะที่จะให้คนตาบอดไปแข่งเว้นแต่ว่าเขาจะอนุโลมอย่างดีลักซ์เนี้ยมันเกิดมาจากมุกให้เอจินกีเองเขาก็เลยอนุโลมให้ตลอดนะครับแล้วก็เอ่อที่เป็นโทยะปะชะปะทะกับเอ่อเมกุมิโทยะก็ชนะเมกุมิไปนะครับเมกุมิเนี่ยบอกว่าเออ ชนะฉันแล้วเนี่ย ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้นะโทยะรับปากพร้อมกับทำปากแมวไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าในหลังเกมเอ่อเมกุมิก็มาร้องไห้คุยกับโทมารินะครับแบบว่าเออเนี่ยฉันยังเก่งไม่พอคราวหน้าต้องมีเยอะกว่านี้อีกโทมาริก็ยืนปลอบใจนะครับอุลาระที่ยืนมองอยู่เนี่ยกำลังจะเข้าไปสมทบแต่ซาคุสะได้บอกว่าปล่อยให้โทมาริแก้ไขปัญหาตรงนี้เถอะเพราะว่าโทมาริน่าจะรู้ใจเมกุมิได้ดีที่สุดแล้วแน่นอนผู้หญิงกับผู้หญิงอะนะคือซาคุสะแกก็แบบพอจะเข้าใจอารมณ์ตรงนี้บ้าง อุลาระก็เดินไปเดินไปกับซากุสะแล้วก็บ่นประมาณว่าทุกคนมีเส้นทางการเลือกเดินชีวิตของตัวเองใช่ไหมซากุสะบอกใช่ อะไรอย่างนี้นะครับตัดไปที่ห้องรับรองก็คือตอนใกล้จบเอ่อโทยะได้เดินเข้ามาทักไลกะว่าการต่อสู้ของนายเนี่ยมันเหมือนฉันในอดีตเลยนะแบบเนี้ยฉันแพ้นายไม่ได้แล้วไลกะก็แว่นขาวไปทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัดจบคือมันพอจะให้เข้าใจได้ว่า โทยะเนี่ยเห็นไลกาแบบว่าเป็นหยิ่งทะนงเหมือนตัวเองในอดีตที่แบบว่าไม่ยอมอยากจะชนะ คิดว่าการชนะคือทุกอย่างแบบบ้าการ์ดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับที่พี่โทยะแกเคยเป็นนะนะ แล้วไปบอกไลกาอย่างนั้นก็ตอนหน้าแน่นอนครับ อัศวินเมคาปะทะอัศวินก่อกบฏยูสเบิร์กบาสติออนปะทะกันคู่นี้น่าดูมากๆเลย เพราะว่ามันเหมือนเป็น Blaster Blade ปะทะ Blaster Dark อะสองอัศวินที่ปะทะกันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะนะ แต่ว่าจากที่ผมเดาเนี่ยไลกามีโอกาสชนะโทยะมากกว่า แต่ก็ไม่แน่ เพราะว่าโทยะแกก็มีโอกาสที่จะได้โชว์เกรดสามใบใหม่ ซึ่ง skill มันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญเลยครับ แต่ว่าเบนเบนมันอาจจะเอนไปทางที่ยูสเบิร์กชนะซะมากกว่า เพราะว่ามันออกเอ่อเรโวฟอร์มเทมเปสมา ก็เลยทำให้พอจะเข้าใจได้ แต่ว่าไม่เป็นไร คือตอนนี้ดูเอาสนุกอย่างเดียว เพราะว่าใครจะชนะอันนี้ผมไม่แปลกใจแล้วครับ ก็ตอนนี้น้อยมาก เนื้อหามันน้อยแต่ว่าการต่อสู้มันก็สนุกไปตามใจของมัน คือผมเล่าแค่รายละเอียดประเด็นสำคัญไม่ได้เอาทุกอย่างมา spoil เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านอยากดูทุกอย่างที่รายละเอียดเยอะเนื้อเรื่องมันมาเยอะๆ ผมแนะนำให้ไปดูช่อง Official นะครับ ก็ของผมก็แค่เกริ่น spoil ไปนิดหน่อยสำหรับคนที่ไม่มีเวลาว่างดู เพราะว่าไปดูที่เขาเนี่ยสนุกกว่าผมเล่าแน่นอนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก่อนที่ผมจะไปเนี่ยผมขอถามหน่อยว่าใครอยากดู deck profile เอ่อแวนวีบ้างเพราะว่าตอนนี้ผมทำ Gauntlet Buster แล้วก็ทำ Dragonic Overlord V เอาไว้แต่ว่าไอ้ Dragonic Overlord เนี่ยขอให้รอตอน ดี เอ็น มาอาจจะทำ deck profile แต่ใครอยากดู Gauntlet Buster บอกไว้ได้นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมวันนี้ผมกำลังจะไปแล้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเนี่ยผมขออนุญาตให้ท่านผู้ชมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับท่านผู้ชมชาแนล